We ไม่ work บริการเช่าสำนักงานหรือว่าทำงานร่วมกัน Co-working Space ในที่สุดประกาศล้มละลายอย่างเป็นทางการ ปิดฉากธุรกิจสตาร์ทอัพที่บอกว่าจะเป็นอนาคตของคนรุ่นใหม่
ร่วมคุยกับบัญชาโดย สถานีบริการน้ำมัน PT SCBX กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
We ไม่ work บริการเช่าสำนักงานหรือว่าทำงานร่วมกัน Co-working Space ในที่สุดประกาศล้มละลายอย่างเป็นทางการ ปิดฉากธุรกิจสตาร์ทอัพที่บอกว่าจะเป็นอนาคตของคนรุ่นใหม่นะ WeWork ครับ We ที่แปลว่าเรา Work ที่แปลว่าทำงาน เพราะฉะนั้นแปลกันตรงๆก็หมายถึงบริษัทแปลว่าเราทำงาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นจากแนวคิดของคนรุ่นใหม่ แล้วก็อาศัยเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพเมืองไทยเราเองก็รู้สึกว่าอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะฮะเห่อกับคำว่าสตาร์ทอัพมาอย่างยาวนานมากในช่วงประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา บอกว่าธุรกิจต่อไปต้องพึ่งคนรุ่นใหม่ ธุรกิจต่อไปต้องพึ่งความคิดของคนรุ่นใหม่ ธุรกิจต่อไปนี่นะครับจะต้องมีการใส่เงินให้กับแนวคิดของคนรุ่นใหม่ ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าธุรกิจสตาร์ทอัพที่ตั้งขึ้นมานั้น ยังไม่มีบริษัทไหนที่สามารถทำกำไรได้ชัดเจนมากที่สุดนับตั้งแต่วันแรกที่ทำรวมถึงจะต้องใช้เวลากันไม่ต่ำโดยเฉลี่ยประมาณ 5-7 ปีถึงจะพิสูจน์ได้ว่าวิธีคิดของธุรกิจสตาร์ทอัพนั้นสามารถทำรายได้แท้จริงคำว่าทำรายได้เป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ รายได้เนี่ยนะมันไม่ใช่ยอดขายกับผลกำไรถูกไหมครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเช้าวันนี้ก็คือ WeWork ซึ่งเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพอสังหาริมทรัพย์ประเภทให้เช่าสำนักงาน หรือให้เช่าพื้นที่สำหรับการร่วมทำงานกันที่เรียกว่า Co-working Space คำนี้เนี่ยเป็นแฟชั่นอยู่พักหนึ่งเนี่ยนะฮะได้ประกาศเช้านี้เลยครับว่ายื่นต่อศาลล้มละลายนะในนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐอเมริกาครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริหารของ WeWork ก็พยายามส่งสัญญาณครับว่าคงหนีไม่รอดแล้วล่ะที่สถานะบริษัทจะต้องล่มสลายนะครับแต่การที่ตัดสินใจยื่นล้มละลายในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็เลยทำให้เราเห็นนะครับว่าบริษัท WeWork ซึ่งเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพโด่งดังมากๆทั่วโลก ในปี 2019 คือก่อนที่จะเกิดโควิดนิดเดียวเนี่ยมูลค่าของบริษัทเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 47,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมคิดดูเมื่อ 4 ปีที่แล้วบริษัทนี้มีมูลค่าสูงถึง 1.7 ล้านล้านบาท แต่วันนี้กลายเป็นศูนย์ ติดลบอีกต่างหากด้วยครับเพราะต้องมีความรับผิดชอบที่ต้องหาทางจ่ายหนี้จ่ายสินกว่า 1.8 ล้านล้านบาท เห็นไหมฮะเพียง 4 ปีจากบริษัทที่มีมูลค่า 1.7 ล้านล้านวันนี้กลายเป็นศูนย์และเป็นสถานะล้มละลายอย่างชัดเจนนะฮะอ่ะถึงถามท่านฟังเลยครับว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคิดว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะเอางี้ เศรษฐกิจปีหน้า 2024 เนี่ยนะครับจะดีขึ้นเท่าเดิมหรือแย่ลงเมื่อเทียบกับตอนเกิดโควิด -19 ส่งเลยนะครับถ้าใครคิดว่าเศรษฐกิจปี 2024 จะดีขึ้น จะเท่าเดิมหรือจะแย่ลงเมื่อเทียบกับช่วงโควิด -19 พิมพ์ส่งมาเลยครับใครคิดว่าดีขึ้นก็พิมพ์ดีขึ้นใครคิดว่าเท่าเดิมก็พิมพ์เท่าเดิมใครคิดว่าแย่ลงก็พิมพ์แย่ลงนะฮะ เพราะฉะนั้นธุรกิจสตาร์ทอัพขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยก็จะถูกกรองนะก็จะเหลือแต่ที่แข็งแรงจริงๆก็จะต้องเหลือสิ่งที่บอกว่ามันเป็นแนวคิดที่ไปได้ในเชิงการหารายได้และผลกำไร แต่นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนจะตกอกตกใจกันอย่างน่ากลัวครับเพราะขนาดว่ามูลค่าของบริษัททำสตาร์ทอัพอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ที่โด่งดังอย่างนี้เคยมีสูงขนาดนี้วันนี้เหลือแค่ศูนย์และคิดดูสิครับว่าภาระหนี้สินที่บริษัท WeWork ซึ่งเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะต้องรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นนักลงทุนเจ้าหนี้ทุกระดับชั้นเนี่ยนะครับคือเขามีหนี้ตั้งแต่ 10,000 ถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือมีหนี้ตั้งแต่ 370,000 ถึง 1.85 ล้านล้านบาทแล้วสถานะมันจะไม่ล้มละลายได้ยังไงนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยนะครับบริษัทนี้เคยมีความพยายามที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในอเมริกามาหลายครั้งมากๆในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาแต่ก็ประสบความล้มเหลว และการที่บริษัทเนี่ยมีมูลค่าสูงขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับมหาเศรษฐีและของญี่ปุ่นและเป็นประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทที่มีชื่อว่า SoftBank นี่นะฮะ เป็นธุรกิจที่มีความหลากหลายทำเกี่ยวกับเรื่องโทรคมนาคมและเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมลงทุนบริษัทข้ามชาติชั้นนำเนี่ย พยายามผลักดันให้ WeWork เนี่ยนะครับโดยการเข้าไปถือหุ้น แล้วก็ทำให้ WeWork เนี่ยพยายามที่จะไปถึงดวงดาวให้ได้ก็คือว่าสามารถจดทะเบียนเข้าสู่ตลาดหุ้นชั้นนำของโลก เพื่อที่จะได้ปลดหนี้ทิ้งหลังจากที่เข้าตลาดหุ้นไปแล้วนะครับแต่สาเหตุที่เกิดขึ้นกับธุรกิจประเภทนี้คืออะไรทราบไหมท่านผู้ชมครับ บางคนคิดว่าตอนช่วงเกิดโควิด -19 เนี่ยมันกลายเป็นทั้งโอกาสก็มีวิกฤตก็ใช่ แต่สำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบชนิดว่า Co-Working Space เนี่ยกลายเป็นวิกฤตเต็มๆเลยครับเพราะเนื่องจากว่าลูกค้าของธุรกิจ WeWork เนี่ยส่วนใหญ่เป็นบริษัทสำนักงานออฟฟิศชั้นใหญ่ และชั้นนำระดับโลกที่ช่วงนั้นเขาต้องทำไงฮะก่อนเกิดโควิดเนี่ย พยายามให้พนักงานทำงานที่ไหนก็ได้ ใส่เครื่องมือเครื่อง infrastructure เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตทำงานที่ไหนก็ได้ ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายของสำนักงานออฟฟิศที่บริษัทแม่นั้นต้องเช่าอยู่เพื่อที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายเพราะว่าเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีแล้วเพราะดอกเบี้ยเริ่มขึ้นสูง แล้วพอในที่สุดมาเจอกันช่วงที่เกิดโควิด -19 นั่นแหละครับทำให้ทุกบริษัทนั้นตัดสินใจลดค่าใช้จ่ายในการที่ไปเช่าพื้นที่ของ WeWork ทำให้พนักงานต่อไปนี้เนี่ยนะครับต้องทำงานที่บ้านเพราะคุณไปไหนไม่ได้เพราะตอนนั้นมีมาตรการการปิดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับจึงกลายเป็นวิกฤตที่ทำให้ธุรกิจของ Startup WeWork เนี่ยไม่มีรายได้เกิดขึ้นในช่วง 3 ปีติดต่อกันเลยนะฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับนอกจากจะมีการยกเลิกพื้นที่สัญญาเช่ายกเลิกค่าใช้จ่ายกันแล้วหมดแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า อัตราดอกเบี้ยที่สูงอย่างมากๆของธนาคารกลางสหรัฐมันเป็นต้นทุนของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ในอเมริกาหรืออยู่ในประเทศไทย ยิ่งดอกเบี้ยสูงถูกไหมครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยตึกส่วนใหญ่ที่ WeWork เอามาทำให้บริการเปิดเช่าเนี่ยนะครับตัวเขาเองก็ต้องไปเช่าอีกทีหนึ่งซึ่งก็ต้องจ่ายค่าเช่าบนอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นอย่างชนิดที่ในช่วงหลาย 10-20 ปีที่ผ่านมานะครับ และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ WeWork ต้องล่มสลายดูอย่างราคาหุ้นก็สิครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพอบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นล้มละลายเนี่ยหุ้นของ WeWork ในสัปดาห์ที่แล้วตกถึง 32% และถ้านับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยหุ้นเขาตกไปถึง 96% ยิ่งมาวันนี้ประกาศล้มละลายท่านผู้ชมคิดดูสิว่าหุ้นจะเหลือเท่าไหร่ล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะเหลือแค่10 เซนต์เท่านั้นเองนะฮะจากที่เคยมากกว่าหลาย ร้อยดอลลาร์ตอนนี้เหลือเพียงแค่10 เซนต์เท่านั้นเองครับสิ่งสำคัญที่เป็นสัญญาณที่แย่ๆของเขาก็คือว่าตัวเขาเองเนี่ยก่อนหน้านี้ได้ออกมายืนยันนะครับว่าคงไม่สามารถจะจ่ายหนี้คืนให้กับบรรดาคนที่ซื้อหุ้นกู้ของบริษัท WeWork ได้ด้วยนะครับทุกวันนี้ WeWork นี่นะครับมีพื้นที่สำนักงานเปิดให้เช่าคิดค่าเช่าหรือว่ามีพื้นที่ที่สำหรับทำงานร่วมกันหรือว่า Co-Working Space ทั้ง2ประเภทธุรกิจเนี่ยครับรวมกันทั้งหมด777แห่งกระจายอยู่ใน39ประเทศทั่วโลกเฉพาะในอเมริกามี229แห่งนะครับเลยกลายเป็น เนี่ยนะครับโฉมหน้าและเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีปัญหาหนักจริงๆสำหรับทางด้านของ WeWork กันนะครับ